ก่อนหรือไม่เนี่ยนะ <laughs> แล้วดูไอ้ตัวชมพูไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่ามึงลงแน่นอนนะสวัสดีครับและนี่ก็คือ Roblox นี่ ไอ ดี ใหม่สดๆเลยนะเนี่ยเหี้ยไทยแลนด์บ้านนาซิ่งคืออะไรวะอยากรู้เหลือเกินครับว่าคนสมัยนี้เนี่ยหรือว่า Roblox สมัยนี้มันเล่นอะไรกันนะก็เลยมานั่งมานั่งจิ้มดูผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น Roblox หรอกนะครับนานๆทีจะเข้ามาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทำให้ผมเนี่ยตามกระแส Roblox ไม่ทันเลยนะครับเฮ้ย White of Hell เฮ้ยอุ้ยไป นี่กระโดดไอ้ โอ้โหไม่เห็นยากเลยอ่ะ โอ้เหี้ย ยากไรสัตว์นี่เฟรมไคเซอร์อืมอืม อืมโดดโดดเลยโดด ฮึบนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหง่ายเกินแม่งเอ้ยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยยาวก็ไม่ยาว แทงหานี่โอ้โห โอ้โห คมคม คม อ้าว อะไรวะ เฮ้ยแบบอะไรอ่ะปีนเหรอปีนอะไรวะเราดูดิทำไมเข้ามาแม่ง ยู ไอ คล้ายๆกันไปหมดเลยครับแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย Skibidi อ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยกองทัพหัวเบคอน
What the fuck was that?
เดี๋ยวไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
Fast as fuck, boy.
ไอ้เหี้ยมึงมึงซอยที ไอ้เหี้ยมึงทำได้ยังไงวะไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย วิ่งวิ่ง นี่แบบอะไรอ่ะว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้สัตว์มึงยังวิ่งตามกูไม่ทันเลยเหี้ยอืมอืมอืมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ วิ่งเลยครับวิ่งเลย พ่อมึงไงเหี้ยโอ้ยเหี้ยไอหัวปัญญาอ่อน ไอสัตว์มึงไอเหี้ยมึงลากมันไปแล้วมึงก็ปล่อยให้มันย้อนกลับมาไอเวนนี่ What the fuck ตัวเหี้ย โอ้โอ้ โอ้เหี้ยน่าเกลียดชิบหายเลยเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ดักได้เหี้ยมากไอ้ อะไรเนี่ย Bangkok Dinner อะไรวะ The fuck is this shit อันนี้ ขาขาดเหรอน่าสงสารเขานะครับขาขาดแล้วยังต้องมาดังเต้นอีกอันนี้เพิ่งสั่งครับไม่หิวเหรอ หมายถึงไม่หิวในจริงเหรอมันมันน่ากินอะไรในเกมแบบนี้นะฮะผมรู้สึกสยองยังไงไม่รู้ครับอยู่ที่นี่
Oh my.
สยองอยู่นะ ไม่สยองได้ไงวะ ไหนๆเราลองกินบ้างดีกว่าเพราะว่า <laughs> เนื้อวัวเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยบาทไม่แดกก็ได้ ยอมแดกฟรีตลอดชีวิตแล้วกันนะเอาไปครับเขาเขาเขาเล่นกันยังไง เขานั่งอ่ะเขานั่งอ่านั่งแล้วก็ตั้งไว้อ่าครับผมแล้วไงต่อครับ ถือตะเกียบครับโอ้โหตั้งก็ตั้งเตาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหเอ่อสั่งน้ำยังไงเนี่ยน้ำ ไอ้ มึงเป็นใครเนี่ยมาแย่งที่กูไอ้สัตว์ เอา เอากูกูไปปิ้งเตา เตาคนอื่นและไอ้เหี้ยล่าสุดนะครับ จะไปรู้เหรอไอ้เหี้ยแปะป้ายเหี้ยตรงนี้เนี่ยกูเห็นโต๊ะไหนๆก็มีจานตั้งเหมือนกันหมดอะกูจะไปรู้ไหมจบแล้วไอ้เหี้ยมันมันออกไปแล้ว <laughs> มันมันออกไปแล้ว ไม่นะวันนี้ผมได้ทำลายความสุขของคนคนหนึ่งไปนะครับ ไอ้ มึงเป็นใครเนี่ยมาแย่งที่กูไอ้สัตว์ โอ้โห Roblox นี่มันเป็นเกมแห่งความสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับอ๋อกูรู้แล้วกูทำอะไรดี <laughs> เอาละครับวันนี้นะครับผม mynemyne นะครับวันนี้จะมา vlog ที่ Bangkok Diner นะครับต้องบอกว่า Bangkok Diner เนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเยอะมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีอาเนียเต้นอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ได้นะครับวันนี้เราจะมาลองกินอาหารครับแล้วเราจะมารีวิวรสชาติตรงๆเลยนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่าต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูในร้านอาหารแห่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรเลยนะครับผมเนื้อสันคอที่นี่ค่อนข้างที่จะสดพอสมควรเลยนะครับดูจากลายลายที่เหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าเขาตั้งใจกรีดออกมานะครับแล้วก็สิ่งที่เด็ดที่สุดที่น่าจะขาดไม่ได้ก็คือสำหรับทุกๆโต๊ะนะครับก็จะเป็นหมูสามชั้นนี่แหละทางร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะจะเลือกชิ้นส่วนพอสมควรเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าเนี่ยที่กินเยอะก็จะอ้วนมากเกินไปนะครับเพราะว่าสามชั้นในบางเจ้านะครับต้องบอกเลยว่ามีไขมันที่เยอะเอามากๆที่นี่นะครับมีบริการเรียกพนักงานด้วยนะครับผมไหนดูดิเอาซุปน้ำดำไม่มีโอ้ร้านไม่ดีเนี่ย นี่ครับเราชิมไส้กรอกก่อนดีกว่าครับ อืมไม่รู้สึกเหี้ยเลยในชีวิตจริงไม่ใช่ อืมอร่อยอยู่นะครับเนี่ยเอ่ออุณหภูมิที่เขาทอดออกมาในบริบทที่พอดีนะครับไม่มันเกินไปนะครับถือว่าเป็นรสชาติที่พอสมควรเลยนะครับ งั้นชิ้นต่อไปเลยดีกว่านี่คือไก่ป๊อปนะครับ อู้เหมือนกิน รสชาติเหมือนกินแบบ ร้านอาหารในร้านดังอ่ะโอ้ อร่อยมากเลยครับแหม แล้วลองชิมเนื้อเอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มผมว่าทีเด็ดน่าจะอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ
A few moments later.
จากนั้นเนี่ยก็เอาซอสนะครับเอ้ยเอาหมูเนี่ยจิ้มเข้าไปครับ จิ้มอีกครับ <laughs> จิ้มอีก โอ้ โหพิสดาร โอ้ จิ้มเข้าไปอีกอือนี่ครับ ถือว่าเป็นอ่าสูตรเด็ดของร้านอาหารที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ กินเลย อืมโอ้รสชาติ โอ้ โอ้ โอ้ยแม่งถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีความสะอาดนะครับ เมนูที่หลากหลายนะครับ เป็นร้านหมูกระทะที่มีเอ่อพนักงานนะครับ แล้วก็มีคนวิ่งมาบังกล้องนะครับ ใช่มันบังกันไม่หยุดเลย นะครับ มีคนร้องเพลงให้ฟังนะครับขณะที่นั่งกินอาหารกับเพื่อนชิวๆนะครับ ไอ้เฮียนี่ทำไมตัวมันไม่เหลี่ยมวะเนี่ย What the fuck น่าสยองชะมัดเลยครับ เห็นอะไรไม่เหลี่ยมในโลกเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ Pixel Base เหรอ โอ้ยเฮีย เอ ไอ มันมีถอยด้วยว่ะเฮ้ยเฮียเท่ว่ะ คืออะไรอะ <laughs> โอ้ยเฮียแบบเฮียนี่มันเข้มจังวะไอ้สัตว์ไม่นะนี่คือ Roblox เหรอนี่เฮียมึงจริงจังจังอ่ะ <laughs> ไอสัตว์ ทำไมไม่เลือกหน้าดีๆหน่อยวะไอ้เวรนี่เกือบดีแล้วเฮ้ย ไอเฮียแม่งโคตรจะเท่เลยครับ น้องๆ อู้ แล้วแล้วแม่งเป็น roguelite ด้วย เช็ดเค <laughs> โอ้โหแม่ง cutscene เอาจริงว่ะไอ้เหี้ยโอ้ อะไรวะเนี่ย ว้าว what the fuck John holy holy shit แม่งเกมมันจริงจังขนาดนี้ ไม่ให้กูจริงจังได้ไง มา ไอ้จอน อุ้ย เหี้ยล้มเลยสัส เหี้ยกูยอมไม่ได้ว่ะถอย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 อุ้ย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 ไม่ไม่ไม่ พอพอจอนจอนจอนกูจะตายกูจะตาย ไอ้แม่งมีงัดตอนท้ายด้วยนะไอ้สัตว์ดานี่นี่ เออแพรรี่สวย เอ้ย อ้ายควายเอ้ย ไอ้เหี้ยจอนมาดีเลย รอบที่สี่แล้วเนี่ย วัดปะล่ะวัดปะล่ะไอ้เหี้ยนี่วัดปะล่ะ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  วัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ ถอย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 จังหวะนี้ครับเราจะพลาดไม่ได้นะครับเราจะเข้าไปจู่โจมในจังหวะสุดท้ายของมันนะครับหนึ่งสองหลบสามสี่เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหเชี่ย เจ๋งว่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย ก่อนหรือไม่เนี่ยนะ What the fuck is
Psych!
ไอ้เหี้ยนี่กอดหมดเลยครับ แล้วดูไอ้ตัวชมพูไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่ามึงลงแน่นอนนะ
Goodbye, my friend.
โอ้ โหไอ้เหี้ยนี่มันเลือกหน้าตาครับ เอ้ย เอ้ยไม่กอดไม่ โอ้ปากซอกูกูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยแบบคุยเนี่ยอะไรวะเนี่ยเวลามันหมดแล้วเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ